กราบสวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับเฮียถุงถลุงทองนะครับกับวันนี้เลยในเกมนี้ฮะ Vampire Charm จากค่าย PG นะทุนของเฮียก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 นะ มาฮะมนต์เสน่ห์ของแวมไพร์เฮียอยากตกหลุมรักแวมไพร์สักทีหนึ่งนะเอามาจัดหนักๆจัดหนักๆนะ bet ก็อยู่ที่ 20 นะครับวันนี้เข้า free game โชว์ไปหรือเปล่า scatter มา ไม่มา ไม่เป็นไรครับเอากันต่อล้อเล่นนะจ๊ะล้อเล่นเมื่อกี้เอามาฮะทุนก็อยู่ 2,500 จะบรรจบที่เท่าไหร่นะ ถึงกับเรอเลยนะเรอว่ารักแถบนะแบบว่ารักเธอไม่เกี่ยวนะผิดมุกด้วยนะเมื่อกี้ เอา มาฮะ ดูกันยาวๆไปนะเกมนี้ Vampire Charm ก็เป็นเกมจากค่าย PG ที่ ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงนะครับใครที่ไม่เคยเล่น คนส่วนใหญ่ไม่เคยเล่นว่างี้ดีกว่านะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาจัดกันได้นะเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้า scatter ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ scatter เนี่ยค่อนข้างที่ จะเขาเรียกว่ายังไงนะการันตีได้เลยนะว่าได้แน่นอนไม่ใช่แบบเข้า scatter แล้วมันจะแบบไม่ตรงไม่แตกอะไรเงี้ย มาเฮียจะกดให้เข้า scatter ให้ดูสักทีหนึ่งละกันนะว่าวันนี้มันจะ มาฮะสองแถวอย่างนี้ลุ้น scatter ครับผมลุ้น scatter จ้าขอหน่อยฮะแลบลิ้นรอแล้วเอาเรียบร้อยครับเข้า scatter เป็นที่เรียบร้อยอย่างนี้เข้า free game ไปเลยตอนแรกมันจะสุ่มนี่ฮะได้มาเขาเรียกว่าอะไรวายเลือดฮะ scatter ใน scatter หรือเปล่าเอาหน่อยวายเลือดวายเลือดนี่ฮะได้มา16นะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่มาฮะอย่างนี้สวยสวยไปจ้าเปลี่ยนวายเป็นวายฮะ เอางี้ดีกว่านะรางวัลก้อนโตนะถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์ที่เราสุ่มได้ตอนแรกนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นวายแล้วมันจะไหลเข้ามาด้วยกันเลยนี่ฮะได้มา800เลยดอกนี้วาย4แถวเต็มจออย่างเงี้ยนี่ฮะโอ้โหทั้งหน้าจออย่างนี้เรียบร้อยเน้นๆไปเลยฮะ ไม่มีอะไรโหดไปกว่านี้แล้วดีกว่าเอางี้ดีกว่านะ 7,000 บาไปขอบาบอคอยพ้องนะถึงกับพูดผิดพูดถูกเลยนะครับผม วายทั้งจออย่างเงี้ย เอาเรื่องจัดจัดฮะสองแถวอย่างนี้กินเน้มไป60ครับเบาๆ80ครับโอ้โหดอกเมื่อกี้ฮะใครไม่เคยเห็นกวาดล้างทั้งหน้าจอนะ ดอกเมื่อกี้ก็ เฮียบอกแล้วนะว่ามันการันตีจริงๆนะใครสนใจมาจัดกันได้เลยนะฮะ Vampire Charm นะ โอ้โหมาอีก800ครับผม จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะถึงกับหลงรักกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม4แถวอย่างนี้เอาอีกรอบหนึ่งนะ800เน้นๆไปเลยนะครับผมแน่นอนว่า800แน่นอนนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะการันตีได้เลยนะตัวเงินมันค่อนข้างที่จะเดาทางได้ง่ายนะครับแถมได้ง่ายอีกต่างหากนะ นี่ฮะ 9,704 ฮะขึ้นมา 11,556 นะครับใครสนใจมาจัดกันได้เลยสวัสดีครับ